กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับ วันนี้จะมาแนะนำทีมตีบอส Very Hard กิจกรรมพักร้อนสุดอันตรายกันนะครับ โดยบอสรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นปลาหมึกครับ
主様と海。
พี่หมึกเราเนี่ยจะมีความสามารถนะครับผมในการโจมตีรุนแรงนะครับผมและก็ตีออด้วยและก็ลดเกราะด้วยครับนะดังนั้นเนี่ย
とても楽しみです。
เราเนี่ยควรจะต้องจัดทีมดีๆครับผมในการรับมือนะ ส่วนความคุ้มครับผมอย่างน้อยนะครับผมต้องบอกเลยว่าต้องตีพี่หมึกอ่ะอย่างน้อยหนึ่งรอบให้ได้ครับผมก็คือชนะหนึ่งทีให้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี quest นะครับผมที่ได้เพชรหนึ่งร้อยเพชรด้วยดังนั้น แนะนำครับผมควรตีอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับอ่าส่วนในการจัดทีมนะครับผมถ้าเกิดเราสามารถตีอ่าพี่หมึกเราอ่ะ ตายภายในสามทีมได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่คุ้มมากครับผมแต่ถ้าเกิดสี่ทีมนะครับผมตรงส่วนนี้ผมว่าก็ต้องวัดใจกันนิดนึงก็คือตัวส่วนของเพราะว่าการชนะบอส Very Hard ได้นะครับผมเราจะได้การันตีนะครับผมในส่วนของเศษนะครับผมโคโคโรนะถ้าเกิดท่านไหนนะครับผมอยากจะปั้นน้องโคขึ้นสามดาวในกิจกรรมรอบแรกนะครับผมก็ แนะนำเลยครับผมต้องตีนะครับผม แต่ถ้าเกิดท่านไหนคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยพี่ตีสี่รอบนะครับผมนะก็สามารถหันไปตีบอส hard ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ยืนยันครับผมว่าควรอย่างน้อยตีชนะหนึ่งรอบครับอ่ะว่าแล้วมาดูทีมกันเลยดีกว่านะครับ ทีมของผมเนี่ยก็คืออย่างแรกเนี่ยผมก็ใช้จุนเป็นแท้งครับผมคาโอรินะครับผมเป็น damage ครับผมมาโกโตะเป็นตัวลดเกราะและก็ตัวของทามากิมีความสามารถในการลด ยู บี บอสครับผมให้เรามีช่วงเวลาต่อนานขึ้นตามด้วยโคโคโร่ครับผมมีหน้าที่ในการ boost นะครับผม damage นะกับขณะเดียวกันครับผมก็เป็นแนวหลังครับนะ โอเคว่าแล้วก็เริ่มกันเลยครับ อ่า
さあ、しっかり戦うさ。畳みかけましょう。
ตรงนี้ก็วัดดูกันครับอ่า
負けられないんだ。
พยายามนะครับผมทำ damage รอบแรกให้เยอะที่สุดนะครับผม
はあ。
ถ้าหากทำ damage รอบแรกไม่เกินครึ่งเนี่ยตรงส่วนนี้สามารถปิดเกมหนีได้ไปเลยนะครับ
琉球剣ナクレ
รอไม่ไหวละ damage มาไวเกิน
アにゃ。
それが空手か。ぶっ飛べウルフェンバイト。負けられないんだ。
続くよ。
インフェルノシールド。
やりまここが勝負どころにゃ。ひっかき回してやるにゃ。
受けてみろ。一息だ。悪く思う。
โอ้ boost damage ก่อนครับ
光のご加護。琉球剣ナクレ
ปากอือหือเจ็บเลยครับ
ア。えい。
ぶっ飛べウルフェンバイト。
やります。隙だらけ。
死に顔を見
琉球剣ナックルアラー。ここが勝負どころにゃ。ひっかき回してやるにゃ。それやります。
覚悟しろよ。
にゃー。
อ่าโอเคครับ ถ้าเกิดทีมเราสามารถทำ damage เกินครึ่งในรอบแรกได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
もう限界。無理なのにゃ。
นะ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็คือรอบแรกครับผมประมาณนี้นะ ในการจัดทีมรอบสองนะครับผมบอสเนี่ยจะเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
たまには仕事を忘れて
พอเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาตัวส่วนนี้นะครับ
パーッと楽しみましょう。
บอสจะอัดแรงขึ้นนะครับผมและอัดไวขึ้นด้วยดังนั้นเราจะค่อนข้างจะเน้นในการตั้งรับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะโดยการตั้งรับของผมเนี่ยก็คือจะเอาในส่วนของอ่าโคโคโรออกนะครับ และก็ใส่ในส่วนของเมียโกะครับเข้ามาครับผมก็คือจะเป็นแท้งครับผมสองนะแล้วก็ damage สามนะครับโอเคนะครับว่าแล้วเริ่มกันเลยนะครับอ้อก่อนอื่นนะครับผมต้องอธิบายนิดนึงก็คือทำไมถึงจัดแนวนี้นะก็คืออัดแรงขึ้นไวขึ้นอย่างนี้ต้องป้องกันมากขึ้นครับผมแล้วก็อาศัยช่วงจังหวะนานขึ้นนะครับอ่าลุยกันเลยครับ
正義のために。金と言うなら。
攻撃するの。
悪く思うな。
ぶち込むぞ。
อ่าตอนนี้เลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเข้าโหมดคลั่งแล้วครับ
覚悟しろよ。
さあ、えい、
ぶっ飛べウルフェンファイト。
琉球剣ナックルアラー。ここが勝負どころにゃ。ひっかき回してやるにゃ。
インフェルノシールド。
一気に。プリンプリンプリンにしてやるの。
โอเค
よくやったね。
ロロロロロ。ぶち込むぞ。
金と言うならなかなかやるな。
えいさ
ぶっ飛べウルフェンファイト。
琉球剣ナックルアラ
インフェルノシールド。
ー。今度取り付いてやるの。
食らうがいい。
คู่ทัน
ここが勝負どころにゃ。ひっかき回してやるにゃ。にゃと。
あと一息だ。
私がも。
ไม่ทันนะครับ
私は
ก็ได้สองทีมนะครับผม
まだ終われねえってのに。
อ่าแล้วก็ทีมที่สามนี่ก็คือชนะแบบสบายชัวร์ๆแล้วนะครับ
私、海の家のお手伝い中なんです。
ก็ยังอยู่ในระดับที่พอรับได้ครับผมสามทีมนะครับถ้าเกิดติด
ぜひ来てください。
critical ตรงส่วนนี้สามารถทำได้ภายในสองทีมนะแต่เผอิญรอบที่ผ่านมาที่เห็นครับผมว่าไม่ติดคีเลยนะ
さあ、しっかり戦うさ。
ก็ตามนี้เลยนะครับความจริงในการออก skill เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถเช็คได้ช่วงจังหวะที่เราไม่ติดสถานะลดเกราะได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีนะ
中さ。えい。
นะอันนี้ไม่ผ่านชัวร์อยู่แล้วนะครับนะ
ぶち込むさ。
นี่ครับผมพอชนะเสร็จปุ๊บแล้วจะการันตีนะครับผมในส่วนของหีบครับ
私の空手に隙はないさ。
ถ้าเกิดผมติดคีย์ก็จบภายในสองทีมนะแต่เผอิญรอบนี้ไม่ติดคีย์เลยก็ตามนี้เลยนะครับก็สามทีมก็ถือว่ารับได้ครับผม
私の剣にもな。
ชนะปุ๊บก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบเศษนะกับเศษของโคโรครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตีที่ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมในการตีบอส very hard ครับหากสามารถตีได้ภายในสามทีมก็สบายครับในส่วนของท่านไหนนะครับผมที่ไม่มีนะครับผมตัวของอ่ามาโคโตะหรือจุนนะครับผมถามว่าสามารถใช้ตัวของมิสกิแทนได้ไหมนะครับผมก็ถือว่าแทนได้ถึงระดับหนึ่งนะสมมุติถ้าเกิดไม่มีมาโคโตะครับผมก็สามารถใช้มิสกิแทนได้นะครับผมแล้วก็ไม่มีตัวของจุนเนี่ยก็ใช้มิยาโกะแทนได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นโนโซมิครับตรงส่วนนี้ก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าในการจัดรูปแบบทีม
せっかく の水着ですし、一緒に泳ぎに行きましょう。
damage ตรงส่วนนี้ก็ต้องอยู่ต้องจัดหรือปรับแต่งตามไปด้วยนะครับถ้าเกิดมีเวลาคราวหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนึงนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาเพียงแค่นี้ขอขอบคุณครับที่รับฟังจนจบนะครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับหากใครอยากคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะผมชอบอ่านคอมเมนต์นะครับงั้นวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ